โปรดจำว่าหากคุณต้องการสิ่งใด มิใช่แค่อาศัยกระบวนการคิดจดจ่อแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่คุณต้องใส่ความรู้สึกอย่างลึกซึ้งลงไปด้วย คุณต้องทำให้ตัวเองเชื่อทั้งๆที่ในขณะนั้น มันไม่มีอะไรที่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ซึ่งต้องอาศัยการคิดซ้ำๆ การพูดซ้ำๆ การเสแสร้ง หรือแม้กระทั่งทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจเรียกว่าการหลอกตัวเอง ก็จำเป็นต้องทำ ต้องไม่ลืมว่า เราสามารถคิดถึงทุกสิ่งที่เราต้องการได้ทั้งหมด แต่หากเราไม่รู้สึกจริงๆกับมัน กับสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็ไม่สามารถส่งคลื่นสั่นสะเทือนของพลังงาน ไปในแนวเดียวกับความปรารถนาของเรา คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เมื่อคุณอยากได้สิ่งใดจริงๆ คุณก็จะได้สิ่งนั้น นี่คือกฎ เมื่อคุณมองหาสิ่งใด หากคุณอยากเห็นมันจริงๆ สิ่งนั้นจะต้องปรากฏตัวออกมา นี่คือธรรมชาติของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่ง ไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีวันผิดพลาด ที่สำคัญคุณต้องอยากได้มันจริงๆ หรือหากคุณอยากเป็นคนเช่นไร คุณต้องอยากเป็นคนเช่นนั้นจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว คุณเลือกสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกของชีวิต คุณตั้งใจว่าจะทำมันก่อนอย่างอื่น คุณใส่ใจและอุทิศเวลาและทรัพยากรทั้งมวลให้กับมัน แล้วคุณก็จะได้มา คุณจะได้เป็นและได้รับในสิ่งที่ต้องการ จะเป็นและต้องการได้รับทุกอย่างเลย การจะสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้น คุณต้องอินไปกับอารมณ์นั้น ความคิดและความรู้สึกเชื่อมต่อกัน ดังนั้นคุณต้องเลือกที่จะคิดในสิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น คุณต้องเสแสร้งอารมณ์ให้คล้อยตาม อยากแนะนำว่าให้คุณใช้เวลาวันละอย่างน้อย 20 วินาที หรือถ้าจะให้ดี 10 นาทีต่อวัน รู้สึกดีถึงสิ่งที่คุณอยากได้ โปรดจำไว้ว่า คุณต้องมีสติที่จะใส่ความต้องการอย่างเต็มใจ มีความสุขและใส่ความตื่นเต้นลงไป ในสิ่งที่คุณต้องการตลอดเวลา ไม่ใช่แค่บางเวลา ทันทีที่คุณต้องการสิ่งใด และคุณได้ใส่ความรู้สึกลงไปว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหน หากได้สิ่งนั้นมา แล้วคุณก็คิดว่าตอนนี้คุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว นี่แหละคือขบวนการ เพราะความจริงก็คือ สิ่งที่คุณต้องการได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกที่คุณได้คิด และรู้สึกถึงมันจริงๆ ขอเพียงคุณให้เวลามันเปิดเผยตัว ทุกอย่างก็จะมาอยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินที่คุณต้องการ รถ บ้าน คู่ครอง หรือสุขภาพที่คุณสร้างขึ้น มันเกิดขึ้นทันทีที่คุณรู้สึกถึงมัน คุณต้องเชื่อว่ามีพลังงานชนิดหนึ่งดำรงอยู่ นี่เป็นหัวใจของจักรวาล บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าสนามจิต อาจเป็นเรื่องไม่ง่ายนักที่จะเข้าใจในทันทีสำหรับคนที่เพิ่งศึกษาเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะเรียนรู้ ขอเพียงฝึกเปิดใจให้ยอมรับว่าในจักรวาลรอบตัวเรา มีพลังงานชนิดหนึ่งดำรงอยู่ ซึ่งมันมีอยู่จริงๆ พลังงานนี้มีอำนาจ มีพลัง และยิ่งใหญ่มาก มันสร้างให้คุณได้ทุกอย่าง มันเป็นผู้รับคำสั่งและรับใช้คุณ มันคือหุ้นส่วนที่ทำงานแทนคุณ มันคือผู้จัดการที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถทำให้คุณได้ทุกเรื่อง คุณร้องขอสิ่งใด พลังงานชนิดนั้นทำให้คุณได้ ขออย่างเดียว คุณต้องรู้สึกถึงสิ่งที่ต้องการเสมือนว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรบ้างล่ะในตอนนี้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องฝึกฝน